นี่นะคะ วิธีการใส่ลูกดอกก็คือใส่จากปลายลงไป ลมแรงมาก จากนั้นก็ใส่ กดเข้าไปนะคะ ใส่ safe safe เราเป็นตัวไกด์กล่องสแตนเลสนะคะ ตัดหมดไหมเนี่ย รายละเอียดเยอะ จากนั้นเราก็พันท่อพัน PE นะคะ ให้มันตึง นะคะ ดูให้ดีว่ามันตึงแล้วนะคะ จากนั้นจะเป็นการขึ้นยางนะคะ เวลาขึ้นยางแล้วนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ ว่าสาย PE ไม่ได้ถูกยางทับหรือเชือกของยางทับนะคะ เพื่อกันให้สายเราไม่ขาดนะคะ ลูกค้าเห็นเป้าไหมเป็นกระป๋องกาแฟ สีนี่เห็นไหมปลายนิ้วปุ๊กนะ รอดู อันนี้ระยะประมาณ10 เมตรนะ เข้าไหม เดี๋ยวเดินไปดูพร้อมกัน